สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมาสอนวิธีการแชร์สินค้ายังไงให้สวยน่าซื้อนะคะโดยเฉพาะสินค้าที่เป็นหมวดของ ยูพิค Choice ที่เป็นสินค้ากลุ่ม วี ไอ พี ที่เจ้าของสินค้าจะให้ค่าคอมมิชชั่นแนะนำกับเราด้วยนะคะเรียกว่าเป็นโบนัสละกันเนาะค่าคอมมิชชั่นที่เราแชร์นะคะพอเราเข้ามาในแอปพลิเคชันแล้วนะคะอันนี้สำหรับคนที่สมัครแล้วนะคะใครที่เป็นสมาชิก youpiker แล้วนะแต่ถ้าใครยังไม่สมัครนะคะก็สมัครก่อน <laughs> ใครยังไม่ได้สมัครก็สมัครก่อนค่ะรหัสเฟิร์นนะคะ สี่สองแปดเก้าศูนย์ นะคะใช้รหัสเฟิร์นสมัครได้เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราเข้ามา training กันค่ะ อ่ะพอเราสมัครเสร็จปุ๊บนะคะสมัครเสร็จแล้วเอ่อให้เราเข้ามาที่นี่ค่ะ youpiker จะมีสัญลักษณ์เห็นไหมข้างล่างกลางเขียนว่า youpiker อันนี้ กดเข้าไปอ่าพอเรากดเข้ามาแล้วนะคะทีนี้เนี่ยเอ่อเลื่อนลงมาค่ะเลื่อนลงมาเขาจะมีแบนเนอร์เล็กๆเขียนว่าชวนเพื่อนมาเป็น youpiker นะคะเห็นไหมชวนเพื่อนมาเป็น youpiker แล้วก็มีรูปผึ้งน้อยอยู่เนี่ยค่ะ <laughs> ลูกศรกดเข้าไปเลย จากนั้นพอกดเข้าไปแล้วนะคะกดกดเข้ามาเนี่ยหน้านี้นะคะจะเป็นสินค้าหมวด วี ไอ พี ที่เรียกว่าใครซื้อจะสามารถเข้ามาทำธุรกิจนะคะแชร์แล้วรับค่าคอมมิชชั่นแล้วก็โบนัสซื้อกินซื้อใช้ในแอปนะคะคุณต้องซื้อสินค้าในหมวดนี้ชิ้นหนึ่งอ่าทีนี้สินค้ามันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะถ้าเราเห็นว่าสินค้าตัวไหนเพื่อนเราน่าจะกำลังอยากได้อยู่อ่ะก็อย่าให้เสียเปล่าแทนที่ไปซื้อที่อื่นนะเพื่อนก็ไม่ได้อะไรเราก็ไม่ได้อะไรนะให้เพื่อนซื้อจากในแอปเพื่อนได้ของดีราคาโอเค แล้วก็เพื่อนก็สามารถทำรายได้เหมือนเรานะเพื่อนก็ได้รับค่าคอมด้วยนะจ๊ะมาเป็นทีมเดียวกันเข้ามาเป็น community เดียวกันนะคะรับ cashback เงินคืนกันแบบจุกๆเลยเนาะโอเคทีนี้วิธีการแชร์ให้น่าซื้อนะคะสมมุติว่าเราจะเอาไอ้ power bank นี่ละกัน กดเข้าไปเพราะว่า power bank เนี่ยตอนนี้มันเป็นอะไรที่คนใช้กันเยอะมากๆอยู่แล้วอะอย่างตัวนี้ต้อง หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น อ่ะไม่รู้เรียกหน่วยเป็นอะไรอะแต่ว่ามันก็จุได้เยอะมากๆเลยสมมุติว่าเราจะแชร์ตัวเจ้าตัวนี้นะคะให้มันสวยๆอะเอ่อเออเดี๋ยวเฟิร์นบอกก่อนมันจะมีด้วยนะการจัดส่งอะถ้ามันเขียนว่าส่งจากต่างประเทศนะคะอันนี้ก็อาจจะต้องรอสินค้าประมาณเจ็ดวันนะคะเอ่อหรือ เจ็ดถึงสิบ วันน่ะเพราะว่า มันเออเนี่ยเขาจะมีบอกที่รูปเลยเห็นไหมอย่างตัวเนี้ย ประมาณ แปดถึงยี่สิบ วันอ่ะเราต้องเข้าใจก่อนว่าถ้ามันเป็นสินค้าที่ส่งจากต่างประเทศอ่ะมันก็อาจจะใช้เวลานะคะแต่ถ้าเราเลือกสินค้าจากในประเทศมันก็จะไวก็ประมาณไม่เกินสามวันนะคะเคอรี่ก็ไปส่งที่บ้านละอ่ะทีนี้เฟิร์นจะสอนวิธีนะในการดาวน์โหลดพอเราจิ้มเข้ามาแล้วให้เรากดไปที่รูปสินค้าข้างล่างนะคะจะมีคำว่าดาวน์โหลดกดคำว่าดาวน์โหลดนะคะกดเลย รูปภาพทั้งหมดเนี้ยค่ะเขาจะถูก โหลดลงเครื่องเราค่ะทีนี้ เวลาที่เราจะเอาไปแชร์ค่ะ เราสามารถที่จะเอาลิงก์ของตัวสินค้านี้ก็ได้นะคะ คือเน้นตัวนี้ไปเลยนะ คือถ้าเราเน้นตัวนี้เนี่ย ให้เรากดตรงมุมขวาล่างเห็นไหม มันจะมีคำว่าแชร์เลย รับเงิน สองร้อยสี่สิบสี่ บาทนะคะ ทำไมถึงเป็น สองร้อยสี่สิบสี่ บาท จริงๆแล้วถ้าเราเข้าแอปมาใหม่ๆนะคะ แล้วเราจะได้ค่าคอมเนี่ย สินค้าหมวด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เราจะได้ค่าคอม สองร้อยห้าสิบ บาท แต่ว่าอันนี้หัก สามเปอร์เซ็นต์ นะที่จ่ายนะคะ ตามกฎหมาย แต่ถ้ารายได้เราอ่ะปีนึงไม่ถึงไม่ถึง สามแสน เนี่ย ทางแอปเขาก็จะคืนให้เรานะคะ แต่ต้องหักภาษีไว้ตามกฎหมายนะจ๊ะ โอเค เราก็เลยจะได้เป็นยอดที่ สองร้อยสี่สิบสี่ บาทโดยประมาณ แต่ถ้าวันนี้เราอ่ะ เอ่อเป็น เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นรุ่นซีเนียร์ละ <laughs> มีเราชวนเพื่อนนะคะ แชร์ แชร์ให้เพื่อนมาซื้อสินค้าในหมวดเนี้ยได้ ยี่สิบ คนนะ จาก สองร้อยสี่สิบสี่ บาทเนี่ย เราจะได้ถึง ห้าร้อย บาทเลยนะคะ ต่อ ต่อการที่เราอ่ะช่วยเขาแชร์สินค้าหนึ่งครั้งนะคะ เยอะนะ ห้าร้อย บาท เยอะมาก อ่ะ เดี๋ยวเรากดปุ่มมุมขวาล่าง กดคำว่าแชร์เลยปุ๊บ ทีนี้มันก็จะมีการ เอ่อ เขียนว่าคัดลอกลิงก์นะคะ กดคำว่าคัดลอกลิงก์เลย นี่ จากนั้นทีนี้เราจะไปโพสต์นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเฟิร์นจะลองโพสต์ให้ดูนะคะ เราจะไปโพสต์ใน เอ่อ Facebook Marketplace ไอ จี หรือว่าแฟนเพจของเราก็ได้ หรือเฟซส่วนตัวก็ได้นะคะ เราก็จะมีรูปสวยๆ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเฟิร์นจะลองกดในเพจดูนะคะ ก็กดเพิ่มรูปตามปกติ เห็นเปล่า คือมันดีมากอะ คือมันมีรูปสวยๆอยู่แล้ว เราไม่ต้องมาทำ แล้วก็ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะคะ จากนั้นปุ๊บ อ่ะ เรา เราได้รูปแล้วใช่ไหม คราวนี้เราก็มาเขียนค่ะ เวลาเราเขียนก็แนะนำว่าให้เราอ่ะ เอ่อ ส่วนหนึ่ง เราไปก๊อปจาก เราไปก๊อปจากอันนี้ก็ได้ เดี๋ยวนะ เนี่ย เราไปก๊อป ก๊อปจากรายละเอียดของเขาอะค่ะ มันจะมีรายละเอียดของสินค้าเห็นไหมคะ เนี่ย ตัวเนี้ย โอ้ แป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ อ๋อ อันนี้ก๊อปไม่ได้หรอ ก๊อปไม่ได้ต้อง ต้องพิมพ์เอาค่ะ แต่ถ้าเราทำในคอมมันจะก๊อปได้ เดี๋ยวนะ วันนั้นเฟิร์นก๊อปได้นี่หว่า อ่ะ โอเค ไม่เป็นไร เราก็เอาข้อมูลนี้ไปพิมพ์แล้วกันนะ เช่น อ่า power bank power bank ใช่ไหม เร็ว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 แบตจะหมดแล้ว อ่ะ power คือใครใครจะพิมพ์เป็น อ่าสมมุติว่า power bank หนึ่งหมื่น M อะไรนั่นน่ะ เมื่อกี้นี้นะคะ M อะไรก็ไม่รู้ ใส่ไปให้ไปให้ครบนะคะ รายละเอียดนะคะ แล้วก็ ใส่รายละเอียดให้ได้ให้ให้ประมาณหนึ่งอ่ะ จากนั้นเราก็สมมุติว่าเราก็จะบอกว่า ซื้อ สินค้า รับ เงินคืน และค่า อ่าสมมติว่าและค่า คอมมิชชั่น การแชร์เห็นไหม Power Bank คุณภาพดีซื้อสินค้ารับเงินคืนและค่าคอมมิชชั่นการแชร์ เพิ่ม รายได้ สบายสบาย วันนี้อ่ะสมมตินะคะ แล้วก็เข้ามาอ่ะสมมติว่าเข้ามาเป็นเข้ามาเป็น youpiker กัน อ่ะเข้ามาเป็น youpiker กัน แล้วก็อ่ะเราจะมีอะไรบ้างอ่ะมีกลุ่มเทรนฟรีมีอะไรเราก็บอกไปนะคะ เขียนแคปชั่นดีๆ แล้วจากนั้นเราก็วางนะคะ อ้าว มันมาแฮะ <laughs> โอเค ไม่เป็นไร เสร็จแล้วเราก็เอาลิงก์เมื่อกี้นะคะ ลิงก์ที่เป็น ที่เป็นลิงก์ของการแชร์สินค้านะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ มุมขวาล่าง เอาใหม่ ก๊อปใหม่ กดคัดลอกลิงก์ เห็นไหม คือเราเขียนก่อนนะคะ มัน ก๊อปปี้ ได้ แล้วก็เอาลิงก์ของที่จะให้เขากดแล้วไปที่ ไปที่รหัสเราอะค่ะ เนี่ยเอามาใส่ เสร็จแล้วกดถัดไปนะคะ กดเผยแพร่ อ่า เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันละอาจจะหลายรูปนิดนึงก็รอหน่อยนะ อ่านี่ค่ะ เห็นไหม นี่มันก็จะเป็นแบบนี้เลย เห็นไหมคะ มีรูปสวยๆ ให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในวิธีการแชร์สินค้าหน้าเพจ ซึ่งเราจะไปแชร์ขายใน Facebook Marketplace ก็ได้ หรือว่าใน ไอ จี ก็ได้นะคะ หรือคุณสามารถที่จะทำได้มากกว่านั้นอีกนะคะ เช่น ทำเป็นคลิปง่ายๆ แล้วไปขายใน YouTube ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะมา สอนวิธีการทำนะคะ การขายในช่องทางต่างๆต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ